สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการพุธเช้าข่าวสพฐช่วงโรงเรียนดีบนดอยโรงเรียนหรอยบนเกาะ สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมากันที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก เรามาดูโรงเรียนบ้านยะพอสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองเขามีนวัตกรรมที่มีชื่อว่า วิถีนี้...ที่บ้านฉัน โดยนวัตกรเชิงชีววิถียุคใหม่ New Generation of Glocal Innovator เรื่องราวต่างๆจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
โรงเรียนบ้านยะพอนะคะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ นักเรียนเป็น ชาวเขาเผ่าปากากยอหรือเรียกว่าเผ่ากะเหรี่ยงนั่นเองชุมชนบ้านยะพอมีวิถีชีวิตที่ดีงามใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย มีการดำรงชีวิตของสองแผ่นดินร่วมกันมีแม่น้ำสายเล็กๆไหลผ่าน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำเมยมีสะพานเป็นจุดเชื่อมชายแดนไปมาหาสู่กันโดยมีแม่น้ำกั้นดินแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศเมียนมาสำหรับบ้านเรือนจะปลูกสร้างด้วยวัสดุธรรมชาตินะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันเป็นหย่อมบ้านการแต่งกายของคนที่นี่นะคะยัง แต่งกายด้วยชุดชนเผ่านะคะมีการทอผ้าใส่เองแล้วก็ยังทอให้ลูกหลานรวมถึงการ มีบางบ้านนะคะทอเพื่อจัดจำหน่ายอีกด้วยสำหรับอาหารการกินนะคะอาหารของชาวกะเหรี่ยงนะคะจะเป็นอาหารที่ ปรุงโดยใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะก็ค่อนข้างเรียบง่ายไม่มีกรรมวิธีที่ซับซ้อนอะไรจะเป็นพืชผักในท้องถิ่นพื้นถิ่นศิลปะวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยงนะคะก็จะมีดนตรีเตนาที่นำมาใช้เป็น เครื่องจรรโลงจิตใจนะคะประกอบกับงานพิธีสำคัญต่างๆนะคะรวมถึง ไว้เล่นในยามว่างด้วยสำหรับอาชีพในท้องถิ่นนะคะคนใน หมู่บ้านยะพอนะคะส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำไร่ทำนานะคะแล้วก็ยังมีอาชีพหนึ่งที่สำคัญก็คือการเลี้ยงช้างซึ่งการเลี้ยงช้างเนี่ยเป็นวิถีที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะเริ่มก่อตั้งบ้านยะพอก็มี คนที่เลี้ยงช้างแล้วก็มีควานช้างประจำถิ่นเลยเป็นอาชีพที่สืบต่อกันมาโรงเรียนบ้านยะพอได้ตระหนัก ถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงไป ของโลกในปัจจุบันนะคะ ซึ่งการจัดกระบวนการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านยะพอโดยการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญสอดคล้องกับความสนใจและความแตกต่างของผู้เรียน โดยดึงเอาวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่ดีงามตามบริบท ของชนเผ่ากะเหรี่ยงมาสร้างสรรค์ผลงานที่แปลกใหม่สู่สากลผสานกับกิจกรรมที่นักเรียนได้เรียนรู้ในรายวิชาชุมนุมและรายวิชาธุรกิจของผู้ประกอบการยุคใหม่ค่ะโดยใช้เศรษฐกิจฐานความรู้ มาผสมผสานในการจัดกระบวนการเรียนการสอน ดังนั้นการจัดกระบวนการเรียนรู้จึงต้องปรับให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงโดยการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญสอดคล้องกับความสนใจและความแตกต่างของผู้เรียน ให้นักเรียนเรียนรู้จากประสบการณ์จริงตามบริบทค่ะ โดยดึงเอาวัฒนธรรมวิถีที่ดีงามของชนเผ่ากะเหรี่ยง มาสร้างสรรค์ผลงานที่แปลกใหม่สู่ความเป็นสากล ผสานกับกิจกรรมที่นักเรียนได้เรียนรู้ในกิจกรรมชุมนุมและวิชาธุรกิจของผู้ประกอบการยุคใหม่ ใช้แนวทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยนำเอาเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในการพัฒนาความสามารถของนวัตกรเชิงชีววิถียุคใหม่หรือเราเรียกกันว่า New Generation of Glocal Innovator ค่ะ
โครงการนี้เกิดจากความร่วมมือของ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะคะภายใต้การสนับสนุนของสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนและกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสเนี่ยเขามีการจัด โครงการนะคะเพื่อที่จะให้โรงเรียนและก็สถานศึกษาเนี่ยนำแนวคิดเรื่องของ เอ็ม ไอ ดี แอล for Inclusive City นะคะมาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้กับสถานศึกษานะคะซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เอ็ม ไอ ดี แอล for Inclusive City เนี่ยคืออะไรนะคะจริงๆก็คือโครงการเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อเพื่อการสร้างเมืองแห่งความเท่าเทียมนะคะซึ่งโรงเรียนบ้านยะพอนะคะอำเภอพบพระจังหวัดตากเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะที่ทำกิจกรรมร่วมกับเรามาเป็นปีที่สองนะคะโดย โรงเรียนเนี่ยเขาคิดโจทย์ในเรื่องของการพัฒนาโครงการนะคะบนฐานของวัฒนธรรมชุมชนซึ่งโรงเรียนบ้านยะพอก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆที่มีเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ปกากยอหรือกลุ่มชาวกะเหรี่ยงนะคะซึ่งเขาก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะคะของเขาไว้แล้วก็โจทย์ของโรงเรียนนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากเรานะคะเกิดจากน้องๆมีส่วนร่วมกับคุณครูโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในโครงการของ เอ็ม ไอ ดี แอล for Inclusive City ภาคเหนือตอนล่างที่ประสบความสำเร็จนะคะและในวัน ในช่วงท้ายของโครงการเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าโชว์เคสนะคะจะมีการเผยแพร่ผลงานของนักเรียนแล้วก็มีการจัดเวทีเสวนาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการสืบทอดอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมของชาวปกากยอไว้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เชื่อมประสานแล้วก็เปิดประตูโรงเรียนเข้าสู่ชุมชนโดยสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมนะคะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ทางทีมงานนะคะ เอ็ม ไอ ดี แอล for Inclusive City ของมหาวิทยาลัยแล้วก็สถาบันสื่อเด็กและเยาวชนมีความภาคภูมิใจในอีกหนึ่งโครงการค่ะ
สำหรับนวัตกรรมทางโรงเรียน ได้พัฒนาขึ้นมีชื่อว่า คาเรนวิตตินซาตาแบรนด์เป็นการจัดการงานแต่งสไตล์ปากากยอที่ครบวงจร ที่มีกิจกรรมต่างๆ และเป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้เรียนรู้ และจากความชอบความสามารถที่แตกต่างกันนำมาผสมผสานกันอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอจากทาท่าพอนาที การออกแบบผลิตภัณฑ์จากชาต้าบ้านยะพอ อาหารและขนมจากโกเชอร์เบเกอรี่ และกิจกรรมเสริมสวยจากบิวตี้ซาลอน ภาพถ่ายสวยๆจากคบเด็ดสร้างภาพ และการแสดงดนตรีเตนาจากกลุ่มรักชอเตนา ซึ่งมีการจัดการการแสดงดนตรีเตนา และเวที ฟื้นฟู ดนตรีเตนา ภูมิปัญญาชาติพันธุ์ และมีกิจกรรมของชุมนุมต่างๆ มาร่วมแสดงในงานนี้ด้วยค่ะ สิ่งที่ได้จากการเรียนรายวิชาผู้ประกอบการยุคใหม่ และกิจกรรมในชุมนุมคือ หนึ่ง ได้มีการวางแผนทำงานล่วงหน้าก่อนการทำกิจกรรม หรือการทำงาน สอง ได้มีสมาธิในการทำงาน สาม ได้มีรายได้ในการทำเพจ หรือรายได้จากการทำชุมนุมอาหาร หรือผ้าทอ
และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ตามวิถีที่เป็นอยู่ ถือเป็นการพัฒนาทักษะชีวิต และทักษะการเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ โดยนำเสนอผลงานผ่านเพจที่นักเรียนได้สร้างขึ้น และยังใช้สื่อออนไลน์เป็นช่องทางในการสร้างรายได้ ให้กับตัวนักเรียนได้เองอีกด้วย รายการพุธเช้าข่าวสพฐช่วงโรงเรียนดีบนดอยโรงเรียนหรอยบนเกาะ ยังมีข่าวสารและกิจกรรมดีๆจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก โรงเรียน หกสิบเจ็ด เขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามกันต่อในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เห็นแล้วอร่อยไหมปลาพ้นอร่อยไหม อร่อยครับ
Mo ge ta ga me i ba ga mia.